ห้ามเด็กน้อยๆเด็กจะคืนกำไร เหตุที่เขาคืนกำไรเพราะว่าเขาทำได้แล้วเขาจะพัฒนาตัวเอง ตอนที่กล้ามเนื้อใหญ่เขาแข็งแรงเขาจะต้องทำงานสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือทดสอบพลัง กล้ามเนื้อใหญ่เพิ่งจะแข็งแรงครั้งแรกตอนอายุประมาณสองขวบ เขาอยากฝึกวางของแต่เขาวางท่านี้ วางของเข้าใจไหม วางของ เขาไม่รู้พลังของกล้ามเนื้อและท่าทาง เขาอยากลูบหน้าแม่ จะเห็นว่า เราห้ามได้ทุกเรื่อง เราห้ามได้ทุกเรื่องแล้วเด็กจะพัฒนาไม่ได้เพราะอะไรอะไรก็ไม่ให้หนูทำแน่นอนแหละต้องมีข้อห้ามต้องมีข้อห้ามอยู่บ้างเพราะเรากำลังพูดเรื่องกาลเทศะห้ามทำร้ายผู้อื่นห้ามทำร้ายตนเองห้ามทำลายข้าวของนี่เป็นกฎเหล็กสามข้อแรกปาของในบ้านจะห้ามไหม <coughs> ปาของในบ้านจะห้ามไหม ห้ามก็ได้ข้อสี่ ถ้าไม่ห้ามคุณพ่อสะสม ของเล่น ไปปาแข่งกันหน้าบ้านข้อห้ามข้อสี่กลายเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการในบ้านนึกออกไหมครับ ของชิ้นนี้ปาได้ของชิ้นนี้ปาไม่ได้ห้องนี้ปาได้ห้องนี้ปาไม่ได้เวลานี้ปาไม่ได้เวลานี้ปาได้ข้อห้ามขึ้นอยู่กับกาลเทศะปีนต้นไม้ห้ามไหม อ่า ต้นไม้มีมดแดงห้ามไหม ห้ามทำไมยามองสิบบาทเอง แต่สิบบาทซื้อได้เปล่าสมัยนี้ ต้นไม้มีงูห้ามไหม ต้นไม้มีตัวต่อห้ามไหม ข้อห้ามขึ้นกับความใจถึง ถ้าพวกเราใจไม่ถึงพวกเราห้ามหมด คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายไม่ให้เด็กเล่นทรายกลัวเชื้อโรคกลัวทรายเข้าตา กลัวเอาทรายเข้าปาก นึกออกไหมครับ เชื้อโรครักษาได้ทรายเข้าตาล้างได้ทรายเข้าปากท้องเสียรักษาได้แต่ อี เอฟ ซื้อไม่ได้ นึกนึกภาพออกไหมผมคงยกตัวอย่างได้เป็นร้อยเป็นพันการห้ามนั้นง่ายมากห้ามไปเถอะแต่เด็กจะไม่พัฒนาเพราะอะไรอะไรก็ไม่ให้หนูทำกล้ามเนื้อหนูก็จะไม่พัฒนานี่เป็นแค่ชั้นที่สองของชีวิต ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำตัวให้ว่างและสงบแล้วค่อยๆคิด ค่อยๆคิดเราจะห้ามสามร้อยข้อในบ้านนั้นไม่ได้ ได้บ้ากันไปข้างหนึ่ง เราจะต้องห้ามน้อยมากแล้วปล่อยเขาลองผิดลองถูก เขาจะทดสอบพลังกล้ามเนื้อของตัวเองจนแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็รู้แรงที่สุดเขาจึงจะไปที่พีระมิดชั้นที่สามได้